โชว์หรือยังคะ โชว์ปูหรือยังคะ โอ๊ยแม่ต้องหาอะไรใส่นะ
ถอดรอง
ทุกคนตอนนี้เราก็มาดูน้ำท่วมที่ทุ่งนานะคะ แถวทุ่งนาน้องพรนะคะ
ท่วมหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินไป ข้างหน้านะครับ ไปดูว่าข้างหน้าเป็นยังไง
ปูนานะคะ เราจับปูนาได้สองตัว
เฮ้ยทุกคนยายเอาปูมาให้ทุกคนดูสิ
อืม อืม
ทุกคนยายเราได้ปูสองตัวนะคะ
เอ อยายได้ปูสองตัว
ได้สองตัวเราก็จะไปหาอีกนะ
เรากำลังเดินหาอีกนี่ไงปู
นี่ไงเห็นหอยอีกแล้ว
นี่นี่นี่
ไหนนี่ไงยายปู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 ทุกคนเราเจอปูอีกแล้วนะคะ
นี่ มาจับปูเร็ว แต่ฉันกินเจอยู่ฉันไม่ อุ้ยแม่ปูตั้งหลายตัวตรงนี้
ยายปูตั้งหลายตัวเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว ฉันไม่ได้จับนะทุกคน
อุ้ยตายแล้วทุกคน
เป็นยายจับ
ยายปูตรงนี้อีก ยายสามตัวเนี่ย
ช่วยพี่ยายจับนะคะ ฉันไม่ได้จับนะทุกคน
ยายจับสามตัวนี้เลยยัง
แม่ต้องมุมนั้นนะ
เป็นไงโอ๊ยขอโทษค่ะ
หลายตัวเลย
อุ้ยทุกคนเราเจอปูแล้ว
ยายไม่ต้องไปเดี๋ยวโดนน้ำไหลพัดไปนะ อันนี้ตัวใหญ่เลยยายระวังโดนหนีบนะ
ยายไม่กลัวค่ะยายไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ
แม่นี่ตรงมุมอ่ะตัวใหญ่เลยเห็นไหม โอ้ โอ้ย โอ้ย
เราก็ตลกยายทุกคน
แสดงว่ามันจะซ่อนอยู่ตามตรงที่น้ำไหลนะทุกคน
เราก็ต้อง มันซ่อนอยู่ตามอะไรเนี่ยแหละนะทุกคนเราก็ต้องดูนะ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน หลบรถค่ะหลบรถหลบรถ นี่ไงปู
นี่ไงไหนปู
นี่นี่นี่ไปบอกยาย
อ๋อนี่ไง ยายปูยายปู รู้จักไม่เป็น
พี่พลเดี๋ยวหนีบเดี๋ยวหนีบนางจับไม่เป็นพี่ไปถ่ายสิ เนี่ย ไหน
เหยียบแล้ว
ไหน
ไปนู่นแล้วหายไปแล้ว
พี่ฝนต้องไปบอกยายมาจับนะ
ไปแล้วเมื่อกี้เกือบเหยียบอ่ะ
จริงเหรอ ไม่ได้เหยียบนะ ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะ แล้วยายมัวทำอะไรอยู่ ก็หนูบอกแล้วตัวใหญ่ระวังหนีบมือ
นายยาย ตัวใหญ่ไปไหน
เพราะว่ามันใหญ่มากอ่ะ
ยายไม่ยอมรีบจับ
กล้ามปูมันใหญ่มากอ่ะ <laughs> ก็เลยว่ายายทำไมไม่เดินมาสักที
ทุกคน ยายตาถือร่มหน่อยยายถือร่มให้หนูหนูจะนี่ ทุกคนเราก็จะหาปูกันนะ โอ้ยจริงด้วยสิ
แม่เดินมาถึงนี่เลย
จับปูนะ พยายามปูนะ
พี่ฝนนี่หอยอีกตัวหนึ่งนี่หอย
ไหน อ๋อนี่ไง
เออ เอาให้เพื่อนดูเฉย
นี่อย่าไปใกล้สายไฟ
อย่าไปใกล้สายไฟค่ะ
ปล่อยน้องไป
ไปให้สุดตรงนั้นแล้วเราก็เดินกลับมาคืนนะ
เราก็เจอกี่ตัวแล้วไม่รู้แหละ หลายตัวเลยแหละ
แม่แล้วนาน้องพรนะแม่เดินไปได้แบบนี้ไหม
จับปูดำขยำปูนา
เดินไปไม่ได้เหรอทำไมเมื่อวานพรเดินไปได้อะ
จับปู มาครับ
อุ๊ยดูหอยกำลังเดินอยู่
วิหอยกำลังเดิน
ไหนอ๋อนี่
นู่น หอยกำลังเดิน นี่
มันไม่ได้เดิน
มันโดนน้ำพัด
จับปูดำ
เพราะว่าเมื่อกี้มันเดินอยู่นะไม่มันรอดแม่
ขยำปู มา
ดูลุงลุยแล้วลุงดูปูให้ยายด้วย ยายจะเอาไปใส่ส้มตำ
น้าเนยนอนไป
ปูนาเนาะ มาจับปูนาเองเลย
อ้วนอ้วนเห็นไหม
เออ
ไหนปู
มันได้น้ำเล่นเนาะ
ไม่เห็นมีเลย
เออ
เอาเดี๋ยวได้ยินแล้วปู
กระโปรงฉันเปียกแล้วจ้าทุกคน เอาตรงนั้นสนุกมากเลยเมื่อกี้เยอะ
วันทูเอาวันทู
ดูแถวนี้ดิ
ว้าว
เลย
เฮ้ย จับปูดาวขยำปูนา
แม่ถ้าเดินไปทะลุถึงนู่นก็ที่นาเราอีกที่หนึ่งนะแม่
จับปูมา หา ปูเธอ สนุก
ไปไม่ถึงน้ำ
จริงเออนะ
ไม่บอกแม่เจียมนะบอกแม่เจียมนะ ถ้าเดินไปทะลุถึงนู่นเลยก็ที่นาเราอีกที่หนึ่งที่เขาทำฝายใหญ่ๆนะแม่
ปูดาว
นั่นแหละ
ขยำปูนะ
พี่วีเราจะพาลุยไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ไงไดออสแม่ไปกอดดินเหนียวเห็นไหมมองไปเห็นดินเหนียว ไป พี่ฝนเพื่อนทางนู้น โอ้ยไหลแรงนะคะทางนี้ไหลแรงนะคะ
แต่เราก็ต้องสู้
ใช่ค่ะ อย่าไปเดินตรงดินเหนียวเนอะมันลื่นเนอะ
ถ้าไหลไม่ตัว เลย
พี่ฝนดูปูเห็นไหมคะ
ไหน
มีไหม
เราก็ต้องดูปู
แม่เห็ดอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ
อุ้ย
เห็ดเมา
เมาเหรอ
โอ้
โอ้ย
พี่ฝนไม่ต้องไปถึงนั่นหรอกค่ะ มันลื่นค่ะมันไหลแรง มันพัดหนูได้เลยนะลูก ตรงนี้ไม่ต้องไปหรอก
ปะ
ไป
ระวังลื่นล้ม
ให้ลุงไปส่องดูให้ลุงไปทางนั้นไปให้ลุงไปถ่ายดู เรารอตรงนี้เรารอตรงนี้ มันไหลแรงลุงมันจะลื่น
กัน เราไปมุ้ยรู้ไหมมันเลยไปรถกิน
ในหมู่บ้านสีชมบูรณ์อ่ะ ตามถนนได้ไปได้ วีเธอถ่ายเห็นฉันไหม
กระบัง
วีเธอมาดูฉันเก็บฝรั่งขี้นกสิ นี่จูแอมไหม
จุดำไม่เก่งใจ
มันคือฝรั่งขี้นกนะพี่วี
ฟอร์ดแบเตอร์เด็กสเตอร์แฮร์รี่ชัม
ทุกคน แม่จ๋า เอาไว้ในถุงด้วยจ้ะ
จับปู ดำ
เยอะมากเลยจ้ะแม่
เคยยัง
เยอะเลย
มา จับปูมาเธอปู
อุ้ยตุ้ม อะ แม่นู่นตรงนู้นอันใหญ่ นู่นอันใหญ่พี่วีช่วยหนูหน่อย
สุกหรือเปล่า
แม่อีกกางกิ่งหนึ่งเออแม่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 มา นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างด้วยพี่ก้อย
โอเค
ป้าก้อย
เก็บก่อน
ป้าก้อย
เก็บก่อน นี่ลุงลุงลุง ยายยาย
จับปู
เออ
ขยับ
นี่ด้วยเหรอวันนี้ด้วยนี่ด้วยอ่ะนี่ด้วยนี่ด้วยอย่าเพิ่งปล่อยนะยายจน
ปูมา
อายาย พี่วีอย่าเพิ่งปล่อยนะ
สนุกจริงเลย
นี่อันนี้ค่ะใหญ่มากเลยสองลูกค่ะทุกคน
แตกแล้ว
ฝรั่งขี้นกทุกคนเห็นไหม
เราโค
เอ
ทุกคนเราก็ปวดเยี่ยว
อ
ยายปวดเยี่ยว
เดี๋ยวเนี่ย กำลังน่ากินเลย พี่ฝนอย่าเดินไปไกลค่ะ ไม้มันจะแทรก
ป้าก้อยหนูปวดเยี่ยว
เออ
ปิดไหมปิด
นี่คือฝรั่งขี้นกที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ทุกคน ดูสิ เก็บข้างทางอะค่ะอร่อยมาก หวานมากค่ะ สีชมพูเลย
แต่มันเคี้ยวไม่ยากเหรอ
มันเคี้ยวไม่ยากค่ะ มันนิ่มๆ
มัน นิ่มๆอร่อย
ใช่ค่ะ ไปพายายไปดูสีชมพูต่อ
ไอตัวใหญ่จับมันไม่ได้ได้ตัวเล็ก
ได้แต่ตัวเล็ก
ไหนตัวใหญ่ไปไหน
ไปนู่นแล้ว
ลอยไปกับน้ำเหรอแม่ ไปค่ะ ถึงแค่ตรงนี้ค่ะ ทางนั้นไปไม่ได้แล้วค่ะ ได้แค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าต้านทานน้ำไม่ไหวค่ะ พี่ฝนเดินกลับมาคืนเอง ตัวปิวด้วย แล้วเราก็มาสำรวจตัวเองด้วยนะคะ ว่าปลิงมาหรือเปล่า แต่ว่าพี่สาวพี่หวีแกยังไม่เคยเห็นนะคะ เราก็เลยจะพาแกไปดูนะคะ
เรายัง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวเราถ่ายดู เราก็มาถ่ายกล้องหน้านะคะ นี่คือสมาชิกของเรานะ ที่จะไปดู
คนที่โผล่หน้ามาหน่อยสิ
น้ำท่วมด้วยกันนะ
แค่นี้นะคะ
เพราะทุกคนเราจะให้อะไรดูนะคะ
นี่ค่ะ นี่คือแม่เราเนาะ
ปูนะคะปูปูปูปลา
เราได้ปูกับอะไรนะคะฝรั่งขี้นกค่ะ
ปูดา
ก็มีขับรถขับดู นี่ หยุดรอยายด้วยค่ะ หยุดในร่มค่ะ อยู่ในร่ม นี่ตรงนี้เดินเข้าไปได้ แต่เราไม่ไปค่ะ เรายืนดูนะคะ แม่อย่าเดินไปไกลเนอะ
นี่เดินตรงนี้เลย เดินตรงน้
ไป เดินไกลๆ ไม่ต้องไปดูใกล้ๆหรอกดูไกลๆ
ำแต่ตกลงไปในเรือ
ไม่เหลือ
ตกลงไปมันทะลุไปโน่นเลย
นี่จ้า
โอ้
โอ้ยเดินดีๆสิคะ
เอาปลา
นี่ไงเขาจับปลาอยู่นี่เขารอดูปลาดู รอดูเขาจับปลาค่ะ พี่ฝนไม่ไปใกล้ กลัวมันจะลื่นแล้วก็ลงไปอ่ะ ดูไกลๆก็พอ
นั่นแหละดูเขารอจับ
นี่ค่ะ
ปลาเลยเนี่ยไม่ปลา
ท่วมตามป่าก็ท่วมนะคะ แล้วคนเขาก็จะมารอจับปลานะคะหวาน ตรงนี้ค่ะ ตรงนั้นน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ดูน้ำที่มันลึกยาวไปตรงไหน
ปลามันจะไปอยู่เหรอตรงที่น้ำวนๆไปค่ะ เดินไปทะลุตรงนี้นะคะ โอ้ดูสิ โอ้ แม่ดูสิ
ดูใกล้ๆ
อย่าไปใกล้เนอะ
น่ากลัวมากเลย
แต่ถ้าหมวกอ่ะมัน ลุยไป
จับด้วยเดี๋ยวมันจะปลิวไปที่
มันลุยไปตรง เห็นไหมน้ำวนอ่ะไอ้ตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ
น้ำวนอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเราลงไปโอ้โหไม่เหลือ
ไม่เหลือค่ะ โอเคปะ ลมพัดแรงมากเลยค่ะ
มันแรงนี่ไง
เดี๋ยวจะปลิวล่มไปนะคะ
ยายถามอะไรขายปลาอะไรเนี่ย
ไม่รู้พี่วีได้ยินเขาพูดเหรอ แม่เหรอพี่วีก็ไปถามสิ ถามว่าเขาขายปลาไหม
ที่บ้านไปเจ๊ เคยมีไตร
ไป
มันมีหรอก